สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบปลาตองสูตรโบราณ นี่พี่น้องเนื้อปลาเนื้อปลาตอง เนื้อปลาตองอันนี้อ่าก็จะบดเอ้ยก็จะขูดมาแล้ว ขูดมาแล้วสิเป็นของอ่าแช่แข็งเด้อพี่น้องสิเป็นของแช่แข็ง นี่นะ อืมหน้าตาจะเป็นสิละ สำหรับคนอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง ลาบปลาตองสูตรโบราณพี่น้องเหนียวเหนียว สูตรเหนียวเหนียว ที่เห็ดเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นะมันจะมีสิตัดออกมา อืม อืมเนื้อปลา บดแล้วละเอียดพี่น้องเนื้อปลาบด มามาเบิ่งมาเนี่ย มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ด ขั้นตอนการเฮ็ดการเฮ็ดน้ำ เฮ็ดน้ำเอ่อซุปพี่น้อง ใส่บักขามเปียก จักหน่อยหนึ่ง มันสิออกสมไว้ห่วย ใส่ตะไคร่นำ ต้มน้ำปลาแดกอะพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดก แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนัวๆ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดกเป็นโตไปเลย ต้มน้ำปลาแดกพี่น้องต้มน้ำปลาแดกใส่ บีบีเลยพี่น้องบีมันบางๆใส่มันถั่วอันนี้ บีเนื้อปลา ปลาแช่แข็งพี่น้องมันแข็งเลยนะ เอาออกไว้ตั้งเมื่อคืนนี่หรอวะมันยังแข็งอยู่ เป็นจั่งซี้เด้อ สิได้บัดนี้เด้อ ใส่จั่งซี้ อันนี้ก็ตักเอาน้ำปลาแดกที่ต้มไว้พี่น้องหมด หมดจั่งซี้ จั่งซี้ กิ่งให้มันทั่วนะ กิ่งให้มันทั่วให้เนื้อ ให้เนื้อปลาสุกพอหมังๆนี่พี่น้อง อย่าอย่ามันสุกหลายค่ะมันสุกหลายมันสิบ่เหนียว น้ำลงทางใต้นะ น้ำลงทางใต้นะ น้ำร้อนพี่น้องน้ำมันร้อน นี่ยินน้ำออกพี่น้องยินน้ำใส่หม้อหม้อเก่าน่ะ ยินน้ำใส่หม้อหม้อเก่าเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาลงโคกตำพี่น้อง ข่าใส่แล้วก็ตำพี่น้องตำ หยอดน้ำไปเรื่อยๆหยอดน้ำ น้ำอุ่นๆเนี่ย คันใส่น้ำร้อนหลายมันอันปลามันสิสุกเนื้อปลามันสิสุกมันสิแข็ง สั่นเนี่ย เทคนิคมัน <laughs> คันใส่น้ำร้อนหลายปลาสิเหนียวเอ้ยเนื้อปลาสิแข็ง สิแข็ง บ่อันนุ่มบ่เหนียว ใช้น้ำอุ่นๆ น้ำสิเย็นเอาข้างอีกก่อน ปลาสูตรโบราณ ใส่ข่าซอยนะพี่น้องใส่ข่าข่าหั่น ดับข้าว แซ่บอีกแล้วนี่ จัดไป คนอีสานเนาะก็กินอาหารบ้านเจ้าของเนาะ เอาที่สบายใจ ตำไปเลยพี่น้องโดนๆผู้ใดมันก็ตำโดนๆ <laughs> ข่อยบ่มันแล้วข่อยซักสิค้านแล้ว ลาบปลาตองเหนียวเหนียว อันนี้ปลาแช่แข็งเนาะ ปลาแช่แข็งพี่น้องมันบ่เหนียวเกินปลาสดๆบ้านเฮาเนาะปลาสดๆบ้านเฮามันจังเหนียว ตำไปเรื่อยๆแห้งตำแห้งเหนียวปลาตอง หูอยู่ว่าว่ามันเฮ็ดยากที่ว่าก็อยากเนาะ <laughs> ตำไปเรื่อยๆ น้ำร้อนหยอดพี่น้อง หยอดแล้วก็ตำ น้ำร้อนหยอดแล้วก็ตำ ตำจนมันแข็งแล้วบัดนี้ หยอดไปเรื่อยๆ ซ้ำนี่ก็สุกแล้ว คันผู้อันบ่มักจังซี่เอาอัน ใส่กระดาษฟอยล์ไปอันอันปิ้งก็ได้เด้อพี่น้อง อยากได้มันสุกกว่านี้นะ ใส่กระดาษฟอยล์ไปปิ้งไปปิ้งในไมโครเวฟเอ้ยในอันโตเตาอบ ก่อนไมโครเวฟเด้อบ่ผิด sorry <laughs> เอาไปปิ้งในอันเตาอบ เตาปิ้งย่าง น้ำมันร้อนลวกลงไป บัดสิแล้วก็สิใส่น้ำร้อนให้จักหน่อย ช่วงตอนกลางๆสิใส่น้ำอุ่น โอเคพอแล้วบาดนี้ บัดนี้ก็สิมาปรุงอ่ะพี่น้อง ปรุงกับผักก็คือแนวผักใส่ลาบเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็กินได้แล้ว ยากอยู่เด้อลาบปลาตอง ผู้ขี้คร้านก็บ่อยากเฮืออยากเลยล่ะนี่ ตำโดน โอเค เดี๋ยวจะไปเบิ่งเวลาเออ เอาผักยังใส่เนี่ย พอละส่ำนี้ก็พอ แนวใส่ก็สิมี ใบมะกรูดพี่น้อง มาบัดนี้มาเบิ่งวิธีปรุง ใส่บักพริก บักพริกเอาที่สบายใจ มักเผ็ดก็ใส่หลาย ข้าวคั่วตามด้วยข้าวคั่วค่ะขาดไม่ได้ข้าวคั่วหอมๆ ข้าวคั่วก็ ใส่หลายๆเลยค่อยมักข้าวคั่วหลายๆมันจังแซ่บมันจังหอม แล้วก็ ผงชูรสพี่น้อง ผงชูรสก็เอาที่สบายใจ มักหลาย คนให้เข้ากัน ลาบปลาตองสูตรเข้มข้น ซิมเบิ่งก่อน ผสมปลาแดก ใส่บักนาวน้ำค่ะ ใส่มะนาวด้วย มะนาวก็เอาที่สบายใจมักหลายก็ใส่หลาย มักส้มก็ใส่หลายมักบ่ส้มก็ใส่น้อยๆ แซ่บ ใส่น้ำปลาน้ำ จักหน่อย ซิมเบิ่งซะก่อนได้ละบัดห่าบางครั้งน้ำปลาแดกมันก็ น้ำปลาแดกมันอัน เข้มแล้วจังซี่นะ หน้าตาจังซี่นะ สำหรับบ้านเฮาเนาะ คั่วก็คั่วสิใหม่ๆพี่น้องมันจังแซ่บ อืม เลิศเลิศ ใส่ผักพี่น้องใบบักกูด ผักชีหอมต้นหอม จัดไป ผู้ใดมีอันผักหอมเปรย์ก็ใส่หอมเปรย์นำก็แซ่บ อันนี้กินได้เลยพี่น้องอ่ะคันผู้มักว่าผู้มักก็กินได้เลยนี่ ผู้มักเอาไปหมกก็ไปหมกได้ ลาบปลาตอง หอมใบมะกรูด อืม เรียกว่าข่อยมักหมก จะเอาไปหมกซะก่อน แซ่บๆ โอเค ไปพ้อกันตอนกินพี่น้อง